พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูขนมนะคะ เป็นโปรดของคุณตานะคะ แล้วส่วนหนึ่งแม่อ้อยก็จะแบ่งไปทำบุญด้วยค่ะ นั่นก็คือบัวลอยน้ำขิงนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของไส้กันก่อนนะคะ ไส้งาดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นงาดำค่ะแม่อ้อยใช้ 1 กิโลนะคะ นำไปคั่วนะคะ แต่วิธีที่เราจะสังเกตว่างาสุกนี่คือมันจะแตกแบบดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนะคะ นั่นก็คือถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปคั่วนะคะ ต้องนำมาร่อนในตะแกรงก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือกพวกเศษอะไรอย่างเงี้ยออกให้หมดให้เกลี้ยงนะคะ แล้วค่อยนำไปคั่วค่ะ ตัวนี้จะเป็นแป้งกวนไส้ค่ะแม่อ้อยใช้ 20 กรัมค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ 100 ml ค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตัวนี้แม่อ้อยใช้ 700 กรัมค่ะ ความหวานนี้ปรับลดได้นะคะ ตามชอบนะคะ ทีนี้ในส่วนของแป้งแม่อ้อยจะใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ทำครึ่งกิโลค่ะ ส่วนไส้นี้ถ้าเหลือแม่อ้อยก็จะนำไปทำซาลาเปาต่อนะคะ อีก1เมนูนะคะ มาดูส่วนของน้ำขิงนะคะ แม่อ้อยจะใช้น้ำเปล่านะคะ 2,500 ml นะคะ แล้วก็ขิงนี้ 7 ขีดนะคะ ไม่ต้องนำไปล้างให้สะอาดนะคะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ เป็นน้ำตาลที่เหมือนกับที่เรากินเฉาก๊วยนะคะ ของแม่อ้อยจะไม่ต้มเข้าไปเลยนะคะ จะใส่ถ้วยต่อถ้วยนะคะ ความหวานปรับลดได้ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำไส้กันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่อ้อยนำตัวนี้ค่ะ ก็เกลือนะคะ แป้งแล้วก็เกลือค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ก็ใส่ตัวน้ำตาลลงไปค่ะ ทีนี้เราก็จะมาคนตัวแป้งกับตัวน้ำตาลให้เข้ากันดีนะคะ พอน้ำตาลแล้วก็ ตัวแป้งกวนไส้นะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำงาลงไปเลยค่ะ งานี้แม่อ้อยใช้วิธีบดนะคะ โอเค ได้ที่ละ เดี๋ยวแม่จะพักให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปั้นกันค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้มน้ำขิงกันนะคะ แม่อ้อยใช้น้ำ 2,500 ml นะคะ จะใส่ขิงลงไปเลยค่ะ เวลาต้มประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ค่ะ หลังจากที่เราทำตัวไส้เสร็จนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มนวดแป้งกันเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ โอเค แป้งเราก็ได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ใช้น้ำไปประมาณเกือบ500อะค่ะ 500 ml นะคะ เหลืออีกประมาณเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะ ใช้ตัวนี้ปิดไว้เลยค่ะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งเสร็จนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปั้นตัวขนมเลยค่ะ อันนี้จะเป็นไส้นะคะ ที่ม้อย พักให้เย็นนะคะ แล้วก็นำมาปั้นให้เป็นลูกนะคะ อันนี้เรามาเริ่มปั้นกันค่ะ ตัวแป้งกับตัวไส้ก็จะเท่ากันนะคะ เหมือนที่เราทำขนมเทียนนะคะ แล้วก็ทำตัวแป้งให้แบนๆนะคะ เสร็จแล้วไส้ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็เก็บนะคะ แล้วก็กลึงให้เขากลมนะคะ ในถาดนี้เราจะใส่แป้งนวลไปด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอทำให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ นี่นะคะ ตัวขนมที่แม่อ้อยปั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะนำไปต้มกันเลยค่ะ นำลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ทีนี้บัวลอยของเราก็ ลอยขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็นับ1 ถึง 100นะคะ แล้วก็ตักขึ้นเลย แล้วก็นำมาน็อกในน้ำเย็นนะคะ นี่นะคะ เพื่อไม่ให้บัวลอยเขาอืดนะคะ ตัวนี้คือน้ำขิงที่แม่อ้อยต้มไว้นะคะ ทีนี้เราทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะนะคะ ความหวานนี้แล้วแต่ชอบนะคะ แม่อ้อยจัดไป2ช้อนนะคะ 2ช้อนชา ก็ตักตัวน้ำขิงลงไปเลยค่ะ หอมหอม เสร็จนะคะนำตัวบัวลอยลงไปเลยค่ะ บัวลอยน้ำขิงของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูนะคะหอมหอม ทำกันไม่ยากนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงข่าวแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ